วันนี้ป้าจะทำต้มกะทิฟักกับปลาเค็ม นี่ฟักป้าใช้ฟักแก่นะ ฟักหรือแฟงนั่นแหละ แก่ แล้วก็นี่ปลา ปลาเค็มปลากัง แล้วก็หอมแดงจ้ะ มีฟัก มีปลาเค็ม มีหอมแดง เครื่องปรุงมีน้ำมะขาม มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีผงปรุงรสจ้ะ น้ำปลานี่ป้าใส่ช้อนเดียวนะ เพราะว่าปลาเค็ม เราต้องชิมก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเติมทีหลัง แล้วก็กะทิจ้ะ กะทิป้าวางไว้บนเตาแล้วกะทิ ที่ป้าใส่ใส่อยู่ สี่ร้อยกรัม เพราะป้าจะไม่เอามันจัดเนาะ สี่ร้อยกรัม รวมทั้งหางด้วยก็ หกร้อย หกร้อยกรัม เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ รอกะทิเดือดจ้ะ
จะไปซื้ออะไรจะไปซื้อผลไม้ซื้อผลไม้มาเขาไม่พอเขาไม่ค่อยไหวซื้อเลยผลไม้เออไม่ค่อยไหวก็ซื้ออันนี้มาให้กินหน่อยนะผลไม้ อ่ะเอากะทิมาขวดนึงเอาขวดนึง
ใส่ปลาจ้ะ ใส่ปลาแล้วก็ตามด้วยฟักเลยจ้ะ เพราะว่าฟักแก่นี่เขาสุกยากนะ เดี๋ยวปลาเราจะเปื่อยซะก่อน ตามกันไปเลยจ้ะ เทเลยจ้ะ หอมจ้ะ ใส่หอม หอมนี่ป้าใช้อยู่สี่หัวนะ ถ้าหัวเล็กก็เพิ่มนะ นี่หัวใหญ่ ตามด้วยน้ำปลาจ้ะ น้ำปลา ตามด้วยผงปรุงจ้ะ ผงปรุงนะ พี่ยังไม่คนเพราะรอให้ปลาเขาสุกซะก่อน เพราะเราคนเดี๋ยวจะคาวเนาะ น้ำตาลจ้ะ มะขามยังไม่ใส่ มะขามใส่ขั้นตอนสุดท้าย รอแฟงสุกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลงไปรัดก็ไม่สุกเลยกินไม่ได้เลย ไม่มีฟันด้วยไปกันใหญ่เลย แข็งโป๊ก ใส่น้ำมะขามจ้ะ มะขามป้าข้นนะนี่ ข้นมาก ก็จะใส่แค่สองช้อนเพราะว่าเขาข้น ใส่ได้ละสอง สองถึงสามช้อน อยู่ที่เราทำมากทำน้อยเด้อ ไม่มี ไม่มีกฎเกณฑ์นะ ตามแต่เราที่เราใส่ ทำเยอะก็ต้องเพิ่มสัดส่วนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนนะ ใส่มะขามแล้วก็ต้องชิม ชิมความเข้มข้นก่อนนะจ๊ะ รสชาติ ความเปรี้ยวได้แล้ว ป้าใส่หอมไปห้าหัวแล้วป้ายังว่าอ่อนอ่อนหอมนะเนี่ย หอมใส่เยอะๆ เอาใส่ใส่เยอะๆแล้วหลายหัวมันจะหอมดี ดับกลิ่นคาวปลาด้วย เพราะเราใส่น้ำตาลเนาะ ว่าเติมหัวหอมอีกสองหัว มันอ่อนหอมไป กลิ่นเขาไม่ค่อยแรง ถ้าใส่หอมเยอะๆถึงจะอร่อยเมนูนี้ มันจะหอมไง มันไม่มีเครื่องสมุนไพรอะไรนั่นมีแต่หอมอย่างเดียวเนาะ มากลิ่นขึ้นแล้ว ความหอมขึ้นแล้ว ปลาป้าไปจมอยู่ก้นหม้อไปแล้ว มองไม่เห็นปลาแล้ว นะ ต้มกะทิแฟงปลาเค็มป้าจะไม่เห็นปลาแล้ว จมอยู่ก้นหม้อหมด ปลาจมน้ำหมดแล้ว นะ เสร็จแล้วจ้า ต้มกะทิ ปลาเค็มฟักป้า ถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า จบคลิปแค่นี้นะ